สวัสดีครับ วันนี้จะเอาตัวเก่าที่ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว มาสู้กับตัวใหม่ที่ซื้อเมื่อวันเกิดวันที่แปดเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ที่ชุดพร้อม อันนี้มันหักไปข้างนึง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ใครจะจับกล้องให้ฉันได้บ้าง อ่ะ ขยับมา อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่มัน ตัวที่ซื้อมาใหม่ที่มันดูดพลังของคู่ต่อสู้ได้ลงก่อนนะ เรียบร้อยเหมือนเคย ตัวนี้ชนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ แพ้ อ่ะ อีกสักสองตา ตานี้ผมจะให้ตัวที่มันดูดพลังของคู่ต่อสู้ได้เมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ ก็อย่าโกรธเคืองกันเลย ลงก่อนสิบวินะครับ แล้วผมจะลงตัวนี้ตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยังเคยชนะด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ก็ยังชนะอยู่ดี อ่ะ รอบที่สาม ตานี้ผมจะไม่ต่อไอ้นี่ให้นะ ผมจะลงไอ้นี่ไปเลย
แล้วเมื่อวานที่ซื้อมาเอาไปไว้ไหนป๊าป๊า
ตีไปแล้ว ตีไปแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ชนะด้วยแรงเฮือกสุดท้ายอีกแล้ว เป็นตัวที่แข็งแกร่งจริงๆ ใครรู้ชื่อช่วยบอกทีนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้